โอเค วันนี้ก็มาเจอกับเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็จะมาพร้อมกับสิ่งดีๆเสมอคุณบุ๊ก
อือฮึ ใช่แล้วเรากับซิงเกอร์
ใช่ วันนี้เราจะมานำเสนอกระเป๋ารุ่นหนึ่ง
นั่นก็คือ
เป็นกระเป๋ายี่ห้อ Chrome Industry รุ่น
รุ่น
Niko Sling
อือหือตึงตึงตึง
<laughs> มีเสียงบรรยาย อันนี้เป็นกระเป๋า
<laughs> อ่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันเคยปรากฏอยู่ในคลิปของ I Love to Go แล้วหนึ่งครั้ง
ใช่
เป็นคลิป
อันนั้นเราพูดถึงสายสไลด์ของ
Peak Design
Peak Design
ใช่สไลด์ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยเราพูดตัวสไลด์แล้วก็คือบอกว่าเราใช้ตัวเนี้ยประกอบในการใช้งานแล้วจากเดิมที่มันพูดง่ายๆมันขายไม่ค่อยดีหรอกก่อนหน้าเนี้ยแล้ว
เราก็เอาความจริงมาเล่า
หลังจากคลิป นั้นไปเนี่ยมันก็โอ้ยคนลุมซื้อกันใหญ่เลยสั่งมาเท่าไหร่ก็หมด
อ๋อ มันคือมันขายดีขึ้นทั้งที่เรา มันก็เห็นแค่แวบๆอะนะเป็น solution ที่คุณบุ๊กใช้ตอนไปเที่ยวต่างประเทศ
ใช่ใช่ ใช่ เราก็เลยคิดว่าเอ้ยในเมื่อคนชอบมันเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยลอง
ใช่
มาเล่าแบบเอาแบบเต็มเต็มแบบ full function เลยไหมอะไรเงี้ยเพราะของเดิม
ฟีเจอร์กันละเอียด หน่อย
เราแค่แบบเล่าว่าเอ้ยเราเอามาใช้แบบนี้แค่นั้นเอง
ใช่
วันนี้ก็เลยจะมาเอาตัวเนี้ยเต็มเต็มละ
มาดู detail กันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างนะ
อืม ใช่
คือกระเป๋าตัวเนี้ย nature ของมันเป็นกระเป๋าสลิงสะพาย
ชื่อมันสลิง
ใช่สะพายแล้วมันก็ไปอยู่ข้างหลังอะแต่คุณบุ๊กก็เอามาใช้คาดเอวเอามาประยุกต์
อืม คาดเอวเพราะใบมันกระทัดรัดดี
ใช่
อ่ะบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันเป็นกระเป๋ากล้องเลยนะมันไม่ใช่กระเป๋าแบบแฟชั่นแล้วเอามาใส่นะจริงมันเป็นกระเป๋ากล้องเลยเพราะว่าเอาที่ภายนอกก่อนละกันวัสดุมันเป็นแบบ
อืม
เป็นพวกหนังสังเคราะห์อ่ะแล้วก็
อืม
เป็น military grade ของ
อ่า
อเมริกาก็จะเป็นแบบเกรดทหารของเขา
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นมันกันน้ำหมดเลย
ใช่ เขาบอกเขาพูดเลยว่าตัวเนี้ยคือกันน้ำ100%
ใช่ดูซิปอ่ะอันนี้ให้ดูซิปว่าซิปเนี่ยจะแบบ คุณภาพมาก คือแทบไม่เห็นว่ามันเป็นรอยเปิดของซิปเลยด้วยซ้ำผม
อืม ซิปกันน้ำ
เป็นซิปกันน้ำหมดเลยทั้งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีที่เอามาใช้กับกล้องเนี่ยมันก็คือมันกันน้ำแน่นอนทั้งตัวทั้งซิปอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เรียกว่า พกไปเนี่ยถ้าเกิดฝนตกเนี่ยก็ยังสามารถพอจะอยู่
อยู่ตรงฝนได้
ใน outdoor ได้ ระดับหนึ่ง
ถ้าคุณไม่กลัวเป็นหวัดนะก็ยืนต่อไป
ใช่ถูกต้อง
<laughs> นะ
แล้วก็อันนี้ก็คือในแง่ของ
เนื้อของวัสดุ
วัสดุก็จะประมาณนี้เนาะข้างนอกเราไล่กันที่ข้างนอกก่อนก็ได้
ไล่ข้างนอกก่อน
มีห่วงอันนี้พวกนี้เอาไว้แขวนนู่นแขวนนี่ตามสไตล์กระเป๋าสไตล์ street อ่ะ เขาจะมีพวกอะไรแขวนเยอะๆพวกนี้เขาจะต้อง มีห่วง
อย่างเช่นอะไรเป็น
พวงกุญแจไอ้พวก U-lock ของแบบสมมติคนอะไรเงี้ยหรือแบบไอ้พวกเวลาเราปั่นจักรยานเขาจะมีแบบไฟอ่ะไฟ
อ๋อ จักรยาน อ๋อ
กระพริบกระพริบอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นแบบอันเล็กๆเขาก็เอามาแขวนพวกนี้ได้ถ้าเวลาเราใส่ปั่นจักรยาน
อืม อืม
ก็เขาก็จะเป็นสไตล์เนี่ยมี1 2 3แล้วก็มีข้างๆเป็นแบบ ห่วงเล็กๆนิดนึง
อะไรเอาไว้ทำอะไร
ก็แล้วอยากทำอะไรก็ทำเถอะ
<laughs> อยากแขวนอะไรก็แขวนใช่ไหม
อยากแขวนอะไรก็แขวนก็คงไม่ได้แบบถึงกับแบบต้องทำไอ้นี่มันมีห่วงเล็กๆอีกนิดนึงก็แค่บอกไว้ว่ามีอย่างนี้นะ
<laughs> โอเค มันมีเผื่อใครอยากหาอะไรมาคล้องข้างหลังก็มีซิปเหมือนกัน
ข้างหลังอันนี้จะเป็นอีกช่องหนึ่ง อันนี้เป็นช่องเปิดบน
เดี๋ยวเราค่อยให้ดูช่องเมนให้ดูข้างนอกก่อน
อันนี้ช่องเปิดบน ส่วนอันนี้ จะเป็นช่องเปิด อีกช่องหนึ่งที่เอาไว้เหมือนเก็บของแบนๆใช่เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าใส่อะไรได้ยังไงละกัน
เก็บของแบนๆ
ส่วนด้านข้างพวกนี้ก็จะเป็นสายเป็นเหมือนเข็มขัดนิรภัย
สายลื่นๆ
ใช่
ความลื่นของมันก็คือมันปรับง่าย
ใช่มันก็จะปรับง่ายจริงๆลักษณะอันนี้จะคล้ายเข็มขัดนิรภัยเลยแหละก็คือเข็มขัดนิรภัยรถยนต์
แล้วมาดูตรงนี้สิ
เนาะ อันนี้คือความเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ
ของ Chrome
Chrome
เท่านั้นเลยที่จะเป็นลักษณะนี้
Industry มีข้อเสียไหมมีนิดนึงคือมันน้ำหนัก
มีน้ำหนักหน่อย
มีน้ำหนักอยู่บ้างแต่ว่าก็ถ้าไม่ได้ถึงกับแบบหนักโอ้ยแบบถ่วงขนาดนั้นเพราะจริงๆมันก็ใบมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรแต่ก็ถ้าเทียบกับพลาสติกมันไม่ใช่พลาสติกไงมันก็เป็นโลหะซึ่งข้อดีก็คือมันได้ความ
ไม่ไหวอะไรอย่างนั้น เท่
หรูหราอลังการ bling bling
มัน bling อะคุณบุ๊กลองสะพายดิมันจะแบบว่าไอ้นี่มากเลยมันจะมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วมันก็จะดู
ใช่ สมมติมันสะพายได้3 แบบ
ไม่เชย
มีอย่างงี้สมมติเราสะพายแบบง่ายๆเห็นมันก็จะมีโลโก้ปรากฏอยู่
โลโก้อยู่ตรงนี้
สะพายเป็นแบบสลิงก็จะเป็นแบบนี้
ก็โลโก้ก็อยู่ตรงนี้
สะพายสลิงข้างหลังจะอยู่อย่างนี้นะ
อันนี้คือลักษณะของ original ที่เขาให้เราสะพายก็คือเป็นลักษณะของสลิง ซึ่งมันจะอยู่ข้างหลังประมาณนี้คือคุณบุ๊กเป็นคนสูง 180 sizing ก็ประมาณนี้ก็ลองดูไซส์แล้วกันว่าชอบไหม
ใช่แล้วก็ ตัวนี้ถอดออกจากกันได้ข้อดีของไอตัวแบรนด์เนี้ยตัว Chrome Industry เนี่ยคือว่ามันใช้ การปลดล็อกแบบนี้ทำให้เราไม่ต้องแบบยกข้ามหัวเราก็ปลดออกอย่างนี้ได้เลยเป็นทั้งแบรนด์เลยก็คือเขาใช้
เออทุกอันที่มันจะเป็นการเหมือนเป็นคลิปล็อก
มันจะเป็นอย่างเงี้ยแค่กดตรงเนี้ยกดโลโก้เขาอะ
ถอดได้
กดใส่เข้าไปอย่างเงี้ยเวลาลิกล็อกก็เหมือนรถยนต์เนี่ยแต่รถยนต์มันจะกดข้างบนใช่ไหมอันนี้กดโลโก้มันก็ออกได้
อืม
สุดท้ายก็คือใส่ตรงเอว
ลองคาดเอวให้ดู ดูไซส์ก่อนดูไซส์
คาดเอวเนี่ยก็จะประมาณนี้เราก็รูดนี่ปึ๊บ
อืม
เนี่ยถ้า
มันดูรูดง่ายเหมือนกันนะมันลื่นอะ
ใช่มันรูดง่าย แล้วก็ให้ดูถ้าอยู่ข้างๆก็จะอยู่ประมาณนี้
ข้างหน้า เออ
ประมาณนี้
ประมาณนี้แต่ว่าสายที่รูดมันก็จะเหลือออกมาแบบนี้เนาะ
แต่เดี๋ยวสายเนี่ยเดี๋ยวปรับให้ดูอีกทีหนึ่ง
เออ
ส่วนอันนี้ถ้าอยู่ข้างหลังจะอยู่ประมาณนี้อยู่ตรงก้นอย่างนี้
sizing แบบนี้
ให้ดูสภาพคร่าวๆกัน ส่วนสายเนี่ย
อืม
อันนี้มันเป็นลักษณะของสายปรับสั้นยาวแบบนี้ เนาะให้ดู
เวลาดึงนี่ดึง
เวลาเราดึงก็ดึงอย่างนี้ปึ๊บ
อ่า
มันก็จะเหลือสาย
อ่าใช่มันจะเหลือสายยาวอย่างนี้
ความยาว แบบนี้ซึ่งเราอยากให้มันสั้นเนี่ยอันนี้มันจะเป็นลักษณะของเป็นเหมือนตัวห่วง
เป็นห่วง
ใช่เราอันนี้เราดูแลทุกคนเราห่วงทุกคนอยู่แล้ว
เราห่วงใย <laughs> ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวมันก็จะได้ประมาณอย่างเงี้ยก็คือ
อืม
สามารถปล่อยให้มันเป็นห่วงอยู่อย่างนี้ได้เป็นลักษณะ
เป็นห่วงปล่อยให้เป็นห่วง
ใช่เป็นสไตล์
นะไม่นึกถึงจิตใจ
อันนี้เป็นสไตล์
โอเค
ไม่ใช่เป็นห่วงแบบนั้น
โอเค
ก็จะอยู่อย่างนี้ถ้าอยากปล่อยให้มันยาวหน่อยก็ ปล่อยไปซึ่งทำให้ ปลดล็อกง่ายมากเงี้ยดึง
อืมอืม
ก็จะขยายออกแต่จริงๆถ้าคนใช้คาดเอวอ่ะจะไม่ใช้การขยายพวกนี้ละ
อ่า
ยกเว้นเวลากินข้าวอิ่ม อาจจะต้องมีการขยายนิดหน่อยคือถ้าคนใช้คาดเอวใช้อย่างนี้
จัด จัดบุฟเฟ่ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าคนคาดเอวอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องขยายหรอกอันนี้เราใช้แค่นี้
เพราะเรารู้ไซส์อยู่แล้วเนาะ
ใช่คนที่ใช้ขยายเนี่ยคือคนใช้สลิง
อืม
เนี่ยเวลาเรา ใส่ล็อกเสร็จเนี่ย เราล็อกเสร็จเนี่ย เราก็ดึงให้มันตึงแค่อย่างเงี้ยถึงจะใช้แล้วเวลาเราอยากจะปล่อยให้มัน
อืม หลวมหน่อย
ไอ้นี่ลงเราก็ปลดออกมาเดี๋ยวผมปลดนี้ก่อนเงี้ย
อ๋อเออในบางจุดนะบางทีสลิงมันก็เอ้ยรู้สึกรัดไปบางทีอยากห้อยมากกว่านี้คับกว่านี้อืม
คือ อย่างเงี้ย เพื่อให้มันเอามาใช้ด้านหน้าได้
อ่าอ่าใช่
เวลาเราใช้สลิงเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
ปึ๊บก็สามารถหยิบของกล้องอะไรเงี้ยออกมาจากด้านหน้าได้แล้วก็เวลาเราเอาไปใช้ด้านหลังปุ๊บเนี่ย
อืม
ดึงไป
เราก็ให้เพื่อนหยิบให้
แล้วก็
<laughs> ใช่
<laughs> ทำไมฉลาด แต่บางทีเพื่อนก็แกล้ง
เพื่อนก็แกล้งเปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
แล้วเราก็ดึงอย่างนี้มันก็จะแน่นทำให้ เราสามารถวิ่งหนี
อ๋อหมายถึงพอตอนเราหยิบของเขาแล้วเราก็วิ่งหนีอย่างนี้
ใช่เราวิ่งหนี ได้นะก็คืออันเนี้ยใช้กับสลิงมากกว่าการรูดวิธีการรูดง่ายอย่างที่เมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าอยากจะให้แน่นดึงลง
อืมอืม อืม
ถ้าอยากจะให้ปลดก็คือดันขึ้นแค่นี้เองมันก็จะหลุดแล้วก็
อืม อืม
ถ้าอยากจะ แบบเอาออกด้วยการคล้องออกเลยก็ได้หรือว่า
ปลดก็ได้
ถ้าจะปลดก็ได้ก็
อ่า
ใช้แล้วแต่วิธีการใช้
อืม
แล้วก็เอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งของไอตัวหัวนี้ก็คือ เขาเป็นห่วงเราเวลาเราไปต่างประเทศแล้วเราหรือว่าเราใช้งานแล้วเรา หิวน้ำ <laughs> เขาห่วงเรามากเขาต้องมีตัวนี้มาให้ อันนี้เอาไว้เปิดขวด
ไม่คือก้าวว่าจริงๆมันต้องมีอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่เขาเอาไว้เปิดขวดจริงๆมันคงเอาไว้ทำอย่างอื่นได้แต่ว่าเวลาเขารีวิวในตัว
เขาตั้งใจเปิดขวดเลยเหรอ
original อ่ะของต่างประเทศเขาเอาไว้เปิดขวดเขาก็เปิดขวดเบียร์กินคือ
อ๋อเขาเอาเปิดขวดใช่ไหม
ต้องบอกก่อนแบรนด์นี้มันเป็นพวกสาย street ไงพวกนี้เขาจะต้อง
อ๋อ เขาจะรับประทานดื่มอย่างนี้
ตลอดเวลา ใช่เข้าเซเว่นซื้อ
ซื้อเบียร์อย่างนี้ใช่ไหม
จะซื้อน้ำส้มก็คงแบบดูแบบ
ไม่เข้ากับแบรนด์
ไม่ street แบบ
ไม่
สักเต็มลายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
จะซื้อไบเล่มากินเปิดก็คงไม่เหมาะ
ไม่ไม่ไม่เข้าไม่เข้า
ก็ต้องกินเบียร์กันพวกนั้นนะแต่ว่าเราไม่เน้นเราจะเปิดอะไรก็ได้
อ๋อโอเค
นะก็เป็นที่เปิดขวด
เอาว่ามันเปิดขวดได้ก็แล้วกัน
แล้วก็วิธีคลายวิธีการล็อกก็สะดวกอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้
อืม
เนาะแล้วก็
อืม
ถัดไปเดี๋ยวเราให้เห็น ข้างในละ
ภายนอกก็โอแล้วเนาะ
มีอะไรไหม
มี
ภายนอกข้างนอกมีพวกเนี้ยอย่างที่ว่าคืออันเนี้ยมันมีพวกตัวให้เอานู่นเอานี่มาเกี่ยวอ่ะ
อะไรอยากจะแขวนจะเกี่ยวอะไรก็เกี่ยวไปเนาะ
เยอะอ่ะจริงๆถ้าเป็นกระเป๋าสายเนี่ยบอกเลยมันมีอย่างเงี้ย
มันมีอะไรอยู่เยอะแยะใช่ป่ะ
เยอะถ้าเป็นพวกสาย street เนี่ยจริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรกัน
<laughs> ให้คนที่เขาเป็นสาย street มาตอบดีกว่านะว่า
บางทีก็
เขาคิดว่ามันจะเกิดประโยชน์อะไรบ้างไอ้พวกรูๆห่วงๆพวกเนี้ยนะ
เยอะมาก เขาชอบใช้อ่ะ
เราก็อยากรู้เหมือนกัน
ผมเข้าใจว่าเวลาปั่นจักรยานก็จะมีแบบไอ้พวกนู่นนั่นนี่อุปกรณ์เขาอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ใครอยากใช้ก็ใช้ไม่ใช้มันก็ไม่ได้เป็นไรก็เรียบๆไป
เรียบๆมันก็เรียบๆไป
งานก็ ดีมากเลยพวกนี้เขาจะเย็บแบบ กากบาทหมดเลย
เออเป็นเย็บกากบาทก็คือมันไอตัวสายเนี่ยแหละ มันก็ดูแน่นหนาดีอ่ะ
แข็งแรง ทนทานนะอ่ะถัดมาละเราจะเข้าสู่
เข้าสู่ช่องหลักช่องเก็บของหลักเชียว
ช่องหลัก ข้างในอันนี้คือ main compartment ก็คือช่องหลัก
ตอนนี้มีเลนอยู่ด้วย
อันนี้เราแอบใส่เลนเข้าไปแอบแฮบไว้
<laughs> นี่กะจะเอาไปใช่ไหม
อันนี้ช่องหลักข้างบนมี
จะเห็นไหมเนี่ยสีมันดำๆเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดึงออกมาให้เห็นอันนี้เราแค่ให้เห็นก่อนอันนี้คือตาข่ายช่องข้างหน้าเนี้ย
อ่า
ใส่อะไรก็ได้
เก็บของกระจุกกระจิกซึ่งเก็บได้เยอะเหมือนกันเพราะด้วยความเป็นตะข่ายย้วยๆ
จริงๆใส่แว่นตายังได้เลยแว่นกันแดดแว่นกันแดดอ่ะ
เอาแว่นตามาใส่ เอาอันนี้ก็ได้แว่นสายตานี่ก็ได้
แว่นกันแดดก็ได้ถ้าเกิดแบบคนพกไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเราก็ใส่แว่นกันแดดเข้าไปเวลาคาดอยู่ที่เอว
อ่า
เนี่ยก็ปิดไปก็ สบายสบาย
อืมมันก็เนื้อโปรเทคดีเนาะ
ใช่เนื้อมัน
เออเนี่ยเนื้อตรงฝาเนี่ยคุณบุ๊กมันมีความหนา
เป็นกระเป๋ากล้องไง
เออ
อย่างที่บอกมันเป็นกระเป๋ากล้องมันไม่ใช่กระเป๋า
มันไม่ใช่กระเป๋าแบบแฟชั่นทั่วไป
แฟชั่นมันไม่ใช่กระเป๋าไลฟ์สไตล์เพราะฉะนั้นมัน ใช้ใส่ กล้อง protect ได้แบบ
ใส่กล้องใส่เลนส์ บุมาแบบหนาๆน่ะมีความหนาอยู่
ใช่ ทีนี้ในเนี้ย ในช่องตรงนี้ที่เห็นเนี่ยอันนี้จะเป็นช่องใหญ่ช่องเดียวแต่ว่าเขาจะมีตัว
partition ฮะ
partition ให้1อันซึ่ง partition เนี่ย
มีความเก๋อีก
เขามีช่อง
มีตาข่ายเก็บของ
มีตาข่ายให้เก็บด้านข้างใส่
ใส่เมมเออ
SD card ใส่อะไรต่างๆเนี่ย SD card ได้อันนึง ใช้แล้ว
ใช้แล้วไม่ใช้
อันนึงยังไม่ใช้แล้วก็ลืมแล้วก็งง
<laughs>
<laughs> มี2ช่องช่องหนึ่งใช้แล้วช่องหนึ่งยังไม่ใช้อะไรเงี้ยก็ ตามเอาเองแล้วกันช่องไหน แล้วก็ด้านนี้ก็จะใส่
อันนี้แบตเอาแบต
ถ่าน แบตได้แบตกล้องอะไรเงี้ยก็
เพราะมันหลุมดูหลวมๆกว่า
ใช่ก็สามารถใส่ได้แล้วก็ทำให้เราสามารถวางตรงไหนของช่องเนี้ย
ก็ได้
ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวิธีการใช้งาน มันสามารถเอาไปใช้ยังไงได้บ้างมันก็คือแล้วแต่คนที่ใช้
อืม
เอาพกอุปกรณ์ไป ส่วนด้านหลังก็เป็นซิปกันน้ำเหมือนกัน
เอ๊ะอันนี้เปิดยัง
อันนี้เราใส่ให้ดูไงเมื่อกี้เราเปิดแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ให้ดู
จำไม่ได้อ๋อโอเคเอาใส่พาสปอร์ตอ่ะ
ใส่อะไรได้ใส่พาสปอร์ตเข้าไป
ใส่ได้มิดเลย
มิดเลยใส่ปากกาเข้าไปใส่มือถือเข้าไปได้
อ่ะ ใส่อ่ะ อ่ะใส่โทรศัพท์ได้เนี่ย
ใส่โทรศัพท์ iPhone อะไรนะ
อันนี้ 6S 6S Plus
S Plus ใส่ปากกาเงี้ยเวลาอันนี้เรากำลังจำลองว่าเราไปเที่ยวต่างประเทศก็จะเป็น
ใส่ปากกาเข้าไปแล้วปิด คือเราแค่แบบว่าใส่ให้ดูเนาะ
ยังชีพอะ
เออ
ประมาณนี้ว่าก็คือไปต่างประเทศกับพาสปอร์ต ปากกา
ปากกา
แล้วก็โทรศัพท์ไว้ถามว่าอยู่ข้างในเนี่ยผมว่ามัน
โทรศัพท์
secure อย่างหนึ่งคือว่าเวลาเราคาดเอวเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะอยู่ในตำแหน่งที่ยากแก่การ
ลักขโมย
ใช่ถูกต้องเนี่ยพอมันอยู่อย่างนี้นะ อันเนี้ย ช่องเมื่อที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยมันอยู่ด้านในนี้
อืม
เพราะนั้นถ้าเขาจะล้วงเนี่ยเขาต้องเอื้อมเอามารูดซิปอย่างกับว่าจะมาเปิดซิปกางเกงเราแบบมันโหดมาก แล้วมันก็ต้องล้วงเข้ามาในเนี้ย คือบอกตรงๆว่ายากมาก
นอกจากเจ้าของจะยินยอมพร้อมใจนะ
ใช่ใช่หรือว่าถ้าไว้ข้างหลังอาจจะมีโอกาสนิดนึงถ้าเกิดรถไฟแน่นๆแล้วแบบ เบียดเบียด
ก้าวว่ามันก็ยากอยู่นะ
ก็ยากไงแต่ว่าก็ยังมีโอกาสไง
คุณบุ๊กรู้ตัวแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ใช่คืออันเนี้ยเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าช่องเนี้ย
เออ
เป็นช่องเหมือนแบบสีเขียวได้เลย
เออมันใกล้เลย
มันใกล้ตำแหน่ง
อืม ใกล้ตัว
จุด
ที่เราจะรู้สึกตัวก่อนแล้วเราก็ฟันมือ
ใช่ถูกต้อง อันนี้ก็คือด้านช่องด้านนอก
อืม
ซึ่งจะเป็นคนละช่องกับตัว main compartment ตัวช่องหลักเราเอาที่ช่อง
อืม มันต้องมีคำถามใส่อะไรได้บ้างคะพี่
คุณก้าวว่าไปเลย
เอา <laughs> อะไร โยน
external hard disk
เดี๋ยวใส่พก
อ๋อหมายถึงข้างใน
จะพก external ไปทำไมเพื่ออะไร
เอามา
เอางี้เอาถ้าให้มองให้มันเป็นกระเป๋ากล้องก่อนละกัน
ผมใส่แบบ XA2 นี่แหละให้ดูว่าใส่ได้
อ่า โอเค
ได้ละ เนี่ยเราก็ตั้ง partition ให้มันดีๆตรงนี้จะใส่เลนส์เสริมอีกนิดนึงก็ได้
นี่อันนี้เลน
35 1.4
เลน fix 35 1.4ใส่เข้าไป ในนี้
เรียกว่าอยู่ทั้ง
อยู่
system ละถ้าเกิดคนใช้แค่นี้นะ
ใช่
คนใช้แค่แบบ
รอด รอดแล้ว
เหลือเฟือแล้ว
Olympus
ไปแล้ว
EM10 อย่างเงี้ยสบายพานา
อืม พานา
ได้เนี่ยแล้วก็พกพาไป
ใส่ได้ อ่า
ก็หิ้วไปเงี้ย
อืม
ไม่หนักหรอกเพราะว่า อย่างที่ว่าพอมันอยู่ที่เอวแล้วเนี่ยข้อดี
เอวเรามีกล้ามเนื้อสูง
ใช่มันจะมีบั้น <laughs> เราเรียกว่ามันตรงเอวมันจะเรียกว่ามันทำให้น้ำหนักมันไม่ค่อยไปลงเท่าไหร่จริงๆผมเคยแล้วเพราะว่าใช้จริงแล้วรู้สึกเอ้ยพอมันอยู่ตรงเอวมันไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะเพราะมัน
อืมอืม อืม
แรงมันช่วยไว้ประคองไว้
อืม
ก็จะเรียกว่าสะดวกเลยไม่ค่อยกระทบกับความหนักเท่าไหร่
อืมอืม
ก็อยู่อย่างนี้สามารถเวลาจะใช้ก็หยิบออกง่าย
หยิบมาถ่ายรูปสิ
ๆหยิบออกมาเห็นไหมถ่ายได้เลย
อ่า
ไอ้นี้ก็อยู่ตรงนี้ไปอย่าลืมปิดเดี๋ยวคนขโมยเลนส์ มันก็ดู street ดีไม่เทอะทะ
เบอร์
ไม่ใหญ่ๆลองดูไหม
กับโซนี่ไหวมะ ลองโซนี่อยู่นี่
โซนี่อาจจะต้อง เดี่ยวๆอ่ะ
โซนี่กับ 35 1.4เนี่ยนะ
ไม่ มันคงไม่ค่อยมีใครใช้อะเนาะ
อาจจะโหดไปหน่อยนึง
เออ
โหดไปหน่อยเราก็ลองแบบโหดๆไปเลย
ลองดูให้เห็นว่าได้ไม่ได้ให้เห็นแล้วกันได้ไม่ได้จะได้รู้กันไป
อ่า
เอาไอ้นี่ออกก่อนนะ
ก้าวว่าลักษณะเนี้ยต้องถอด partition A7R Mark II ติดกับเลนส์ fix 35 f 1.4
เฮ้ยมันใส่พอดีเว้ย อุ้ยได้เลยนะเนี่ยคือถ้าพกไปอันเดียวอ่ะแบบเป็นกระเป๋าใส่อ่ะ
เลนส์เดียวไง กล้องเดียวเลนส์เดียวหยิบออกมาเก็บ
เก็ต ลอง เลนเดียวเที่ยวทั่วไทยอ่ะ
เออ
ก็ได้นะอันนี้ให้เห็นว่าขนาดมันได้
ขนาดมันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเลนส์ที่แบบประมาณนี้ไม่ว่าจะเลนส์ช่วงไหนก็ตามมาใส่ได้16-35 9ก็ใส่ได้
ใช่
ได้ได้
24-70เลนส์ที่ค่อนข้างอเนกประสงค์ใส่ได้
ก็ถือว่าโอเคเลยนะอ่ะสุดท้ายเราเดี๋ยวให้ดู solution ที่เราเคยนำเสนอเผื่อคนที่ไม่ได้ดูคลิปเก่า
เดี๋ยวก้าวสงสัยมากแล้วเป็นไอ้นี่อยากรู้ว่า
อะไร
ตัวเนี้ย
ก็ไอ้นี่เลยเหรอ
<laughs> ขอลองได้ไหมอยากรู้
อันนี้จะเริ่มโหดเกินไปแล้ว
อันนี้กล้องอะไรเนี่ย
อันนี้กล้อง Canon 80D ติดเลนส์18 135
มันจะโหดไปไหมอะ
วิโหดไป
ไม่ได้ไม่ได้
อ่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยไม่ได้ละ
ไอ้อย่างเงี้ยถ้า700ดีคุณบุ๊กก็ได้ปะ
อาจจะได้นะแต่ว่าอย่าเลยผมว่า
ไม่ได้ไม่ได้ body
เอออย่าไปฝืนมันเลยเนาะ
ฝืนมันเกินไปคืออันเนี้ยถ้าจะใช้พวกอย่างเงี้ยมันไปใช้ solution ที่เราเคยแนะนำตอนสไลด์ดีกว่าซึ่งก็คือว่าเราก็ใช้ตัวเนี้ยผสมกัน
เออ
ก็คืออันเนี้ยเราใส่ partition คืนมันไป
อ่ะ
partition มันจะเอียงๆอย่างนี้ด้วยนะ
แสดงว่าส่วนที่
ด้านหน้ามันจะด้านหลังมันจะสูงกว่า
ใช่เพราะว่าคุณดู curve ดิ curve ของกระเป๋าเห็นป่ะ มันจะเป็นแบบนี้มันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆอ่ะ
มันจะเป็นคางหมูหน่อยๆอ่ะมันจะมี
มันจะมีความอย่างเงี้ย
อืม
นะเพราะนั้นมันก็คือตัวนี้ใส่เข้าไปแบบนี้
อ่ะ ให้คุณบุ๊กใส่ให้
ใส่เข้าไปเลย นะ
คุณบุ๊กบอกว่าคุณบุ๊กพกเลนส์ได้มากขึ้น
ใช่เพราะว่าผมเปลี่ยนเลนส์ได้บ่อย
อ่า
ตามที่ใจต้องการคือ ไม่ได้ว่าพกมากขึ้นหรอกแต่จริงๆก็คือเราเปลี่ยนได้บ่อยเพราะแต่ก่อนพกเลนส์ไปเยอะ
เปลี่ยนได้บ่อย อ๋อก็พกไปแหละแต่ไม่เปลี่ยน
แต่เปลี่ยนไม่ได้เพราะมันใส่แล้วมันเปลี่ยนยาก
อืม
ต้องชวนเพื่อนมาช่วยกันเปลี่ยน
ไม่ค่อยเอาเพื่อนไปด้วย
<laughs> เพื่อนก็ไม่ค่อยอยากจะช่วยเราเท่าไหร่ นี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นเนาะว่าเราเอาเลนส์ที่มันสมจริงสมจังหน่อยอย่างเช่นเรา อันนี้เป็น fish eye
Fish eye
ใส่ไปเล่นๆ
อ่า
ใส่ไป อันนี้
เอาเนี่ยเอาหงายดีกว่าฝามันหลุดง่าย
อ๋อไม่มันต้องคว่ำเพื่อเวลาใช้งานนี้เรากำลังแนะนำวิธีใช้งาน
อ๋ออ๋อโอเค
เวลาที่จะใช้กับคู่กับสายสไลด์
โอเค
เราจะต้องคว่ำมันลง
อืม
ใส่ช่องไหนก็ได้การแบ่ง partition ก็ไปแบ่งกันเอาเอง โอเค อันนี้เราใส่คว่ำลงแบบนี้นะ
อ่า
แล้วก็ปิดไปซะ
อ๋อแล้วเลนส์ที่เราใช้ก็อยู่บนกล้องละ
ใช่ อันนี้เราก็คาดเอวไปเลย พร้อมกับพาสปอร์ต
โทรศัพท์
เงินสำรองทั้งหลาย
เงินสำรอง
ซ่อนไว้ไงซ่อนไว้อย่างที่บอกเวลาเราไปต่างประเทศเราต้องซ่อนเงิน
โอเค รู้จักซ่อน
ไว้หลายที่ อันนี้ก็จะอยู่ตรงเอวของเรา อันนี้ก็พยายามทำถ้าเวลาใช้อยู่ข้างหลังเนี่ยพยายามทำให้มันสั้นๆหน่อย
มันจะได้กระทัดรัด
เดี๋ยวมันไปเกี่ยวชาวบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวมันไปเกี่ยวอะไรกำลังจะวิ่งวิ่ง แบบว่า
ชวาลอฟสกี้ใช่ไหมเพลง
เราทำให้มันแบบกระชับกระชับหรือว่าจะสอดเข้าไปก็ได้ถ้าอยากให้มันแบบไม่ไปเกี่ยวโดนอะไรเยอะก็อย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ของมันอย่างนี้
อืม อืมอืม อืม
นะแล้วก็
อ่ะ
อันนี้ก็จะมาอยู่ด้านหน้า ถ้าแล้วแต่ระดับเลยถ้าชอบต่ำหน่อยจะอยู่ตรงนี้อะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
จัดเอา
อืม
อันนี้กล้อง ไม่ว่าจะ mirrorless จะ DSLR อันนี้อะไรนะ
อันนี้ 80D
80 เราใช้คู่กับ Peak Design Slide
พีคดีไซน์สไลด์สีน้ำเงิน
อันนี้สีน้ำเงิน คาริมา
ตอนนี้สีดำหมด
ตอนนี้
ตอนที่เรารีวิว
อ๋อแต่เดี๋ยวมันก็มา
เดี๋ยวมันก็มาเขามาเร็ว
ใช่แล้ว อันนี้ผมติดให้ดูมันก็จะเป็น anchor ของมันนะ อันนี้ถ้าใคร อยากได้ก็ไปหาดูในคลิปรีวิวของเราแล้วก็ซื้อในช็อปเราแล้วกัน
อืม
ตัวสไลด์เนี่ย เราก็ตอนผมไปที่ยุโรปเนี่ยก็คืออย่างที่เคยเล่าไปว่าเราไม่ต้องพกกระเป๋ากล้องละ เพราะว่าใช้แบบนี้แล้วก็ไอเนี้ยพกตลอด ข้อดีก็คือว่ามันกระชับ
อืม
มันสามารถดึงรั้งให้เข้าตัวได้อะไรเงี้ย อ่ะก็คือเราสามารถทำให้มันอยู่ล็อกกับตัว
กระชับตัว
ทำให้เราไม่ต้องพกใส่กระเป๋า เราก็สามารถไปอย่างเงี้ยเวลาเราจะขึ้น รถไฟอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเอามันยัดใส่กระเป๋าเราก็วางไว้ เราก็รวบสายให้มัน
สั้นหน่อย
สั้นหน่อยใช่ ส่วนเวลาเราใช้เราก็ดึงปลดออกมา แล้วก็
อืม
ใช้ถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้เลย
ทีนี้
เปลี่ยนเลนกันเถอะ
เวลาเรา จะใช้เปลี่ยนเลนเนี่ยมันก็จะง่ายมาก เพราะว่าจากเดิมเนี่ยถ้านึกสภาพออกคนใช้เป้นี่หนักมากเลยนะ ปัญหาจะเปลี่ยนเลน รีบเอาลงวาง
อืม
วางปุ๊บถอดถอดข้างหน้าถอดข้างหลังถอด
อ่ะไกด์เรียกขึ้นรถ
จบ <laughs> สลิงก็ต้อง
เออ
ดึงกลับมา
วู้
หรือว่าถ้าเป็น messenger ก็ต้องรูดซิปไอ้นี่ล้วงล้วงล้วงอู้ลึกลึกละ <laughs> ยากยากจริงอันนี้เพราะเคยผ่านมาผมใช้มาหมดละทั้งเป้ทั้งสลิงทั้ง messenger
เออ อืม
แล้วก็เลยมาเจอตัวนี้ว่า วิธีก็คือว่า อันนี้สมมุติเราจะเปลี่ยนเลนละ
อ่า
ผมก็เปิดตัวนี้เลย ปึ๊บ
เปิดลองเอาไว้เลยฮะ
อย่างที่บอกที่เมื่อกี้นี้เราแนะนำให้คว่ำไว้ เพราะว่าพอเราเปิดรอเสร็จเนี่ย อันนี้เราจะ ถอดเลนส์ก่อนละ
อืม
แล้วเราก็คว่ำลงไป
อืม
เพื่อรอรับ ตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ยตอนนี้จะอยู่อย่างนี้
อืม
เราก็หมุนตัวอันเนี้ยออก ตัวนี้เราไม่ต้องจับละ เพราะมันปล่อยได้ละ
อืม อืม
เราก็ปลดตัวนี้
อืม
ตัวนี้มีฝาอยู่ผมทิ้งฝามันเข้าไปเลย แล้วอันเนี้ย หมุนปิดไปเลย
อืม
ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่ ที่ตัวนี้ได้ เอาเลนส์มาติดเห็นไหมมันง่ายมาก มันดูแบบว่าจบไม่ต้องพึ่งพาใคร
ไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องพึ่งเพื่อนใช่ไหม
ใช่ ซึ่ง solution นี้ทำให้ผมเปลี่ยนเลนส์ได้ตลอดเวลาทุก5นาที
ก็เลยเปลี่ยนใหญ่เลยไม่ค่อยได้ถ่ายหรอเปลี่ยนสนุก
เพราะมันแบบ ไป ถ่ายเล่นเปลี่ยนเล่นเปลี่ยนเล่น
อ๋อถ่าย เปลี่ยนเล่น
มีความสุข แต่จริงๆอันนี้ก็คืออย่างที่เราเคยเล่าว่ามันช่วยให้เรา เรียกว่ามันไม่ได้เราเปลี่ยนเลนส์ด้วยความที่เราอยากจะถ่ายเลนส์ และหลากหลายจริงๆไม่ใช่เพราะว่าเอ้ย
เลนนั้นเลนนี้
พกมาแล้วว่ะขอเปลี่ยนซะหน่อย
เอาซะเปลี่ยนดีกว่านะไหนๆก็แบกมาแล้วไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ซึ่งแต่ก่อนอาจจะเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนถึงบางทีก็เฮ้ยเปลี่ยนซะหน่อยละกัน แต่อันนี้ก็จะทำให้มันเปลี่ยนง่ายก็แค่นี้เลย
นี่ก็คือ solution ที่นำเสนอในคลิปนั้น
แล้วก็เลยกลายมาเป็นคลิปแบบเต็มรูปแบบ
ของมัน
รอบนี้ซึ่งก็ถ้าสนใจก็
ก็ควรจะรีบซื้อหากันได้แล้วที่ www.ilovetogo.com/shop มีขายแล้วนะคะ
อันนี้จะอยู่ในกระเป๋าประเภทไหนเนี่ยเพราะมันจะ
รีบจับจอง กระเป๋ากล้อง
กระเป๋ากล้องใช่ไหม
อยู่ในกระเป๋ากล้อง section กระเป๋าสลิง
กระเป๋าสลิงแต่จริงๆมันคาดเอวได้
ใช่ คาดเอวได้ใช่
ก็ลองดูอีกหน่อยตอนนี้เดี๋ยวเรื่อง category เนี่ยอาจจะมีการปรับคือถ้ามันไม่อยู่ในกระเป๋าสลิงก็องอยู่ในกระเป๋าคาดเอวประมาณนี้
เอาง่ายๆเอาชื่อไป search ในเว็บเรานั่นแหละ
เอา นิโก
นิโกะสลิง
NIKO
ใช่
สลิง
ใช่ก็จะเจอ เนาะ
เท่านั้นเลยง่ายจบ
โอเค ก็ประมาณนี้แหละสำหรับกระเป๋า Chrome รุ่น Niko Sling ก็หาซื้อได้แล้วอย่างที่บอกไป ก็อยากจะขอบคุณล่วงหน้านะคะที่ช่วยกัน
ขอบคุณครับ
อุดหนุนเว็บเรานะคะให้เราสามารถมีแรงและพลังในการทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ
ใช่เลยครับจะได้ทำคลิปขายของมาเรื่อยๆไม่อ๋อไม่ใช่เหรอ
เราก็ต้องสอนบ้างอะไรบ้างเที่ยวบ้างอะไรบ้างเข้าใจ
อ๋อ อ๋อ tutorial ทำ tutorial
ใช่ใช่
ถูกต้องถูกต้อง
นะก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
ใช่
มาดูว่าเราจะเอาอะไรมาขายอีกนะคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่โอเค
สอนสอนสอน
มาดูคราวหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไรอย่างนี้
ใช่โอเค
โอเคกันก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ